ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังทำการพ่นปุ๋ยนะคะ อันนี้เป็นนาโคกล่องนะคะ ไปแล้วค่ะลูกสาวแม่
โอ้ไม่มีพื้นที่ว่างให้เหยียบเลย
ขณะมันนาข้าวเหรอ จริงเหรอ นาข้าวจริงเหรอลูกสาว นาข้าวหรือนายา
ว่าชุ่มฉ่ำหมดแล้ว
ว้าวให้คุณแม่ดีใจแท้ โอ้ตัดยูคาแล้วก็โยนมาถนนฝั่งกูด้วย สันดานจริงๆว่ะ สันดานเกรด เอ เลยอ่ะ อืม ไปแล้วลูกสาวแม่นะคะ ทำการพ่นปุ๋ยข้าวนะคะ อันนี้เป็นปุ๋ยทางใบนะคะ ลมมันแห้งลูกสาวเอ้ย มันก็เลยพัดมาได้ไก่ เขาอยู่ประมาณนั้นล่ะ มันลอยมาเอง
เออเขาท่วมหัวก็
ข้าวท่วมหัวลูกสาวนะคะ เคยเห็นไหมคะ บุญคุณข้าวบุญคุณน้ำท่วมหัว นี่แหละที่มาของคำว่าบุญคุณท่วมหัว น่าเห็นไหมลมมันแรงมันลอยมาได้ไกลนะลูก ดูทรงจะไม่เหนื่อยเท่าไหร่เนาะ จริงๆลูกสาวต้องย่างเป็นเส้นนี่ เดินเป็นเส้นสุดแล้วก็เดินเป็นเส้นกลับมาแล้วก็เดินเป็นเส้นกลับไป นี่ลูกสาว เนี่ยเส้นแรกเนี่ยตรงไปถึงคะนาแล้วก็เส้นที่สองก็ตรงกลับมาเส้นที่สามกลับมาจบ มันจะได้ไม่ต้องสับสน แรงดันโอเคไหม ธงนี้จะเป็นกขหกนะคะทุกคน สวยงามมากค่ะกขหกนะคะ หญ้ากับข้าวพอกันนะคะ อ๋อมันก็มาบอฮอดพี่แล้วพี่ เออ น่ะเห็นไหมล่ะ มันก็ลอยมาเองมัน ที่เห็นอยู่ตรงโน้นจะเป็นวัดบ้านโคกล่องนะคะ สวยงามไหมคะ วัดบ้านโคกล่องสวยงามมากเลยค่ะ ไปแล้วลูกสาวแม่